สวัสดีครับ กลับมาพบกับ OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเอาวันนี้นะครับแอดเอาประเด็นสุดฟินสุดจิ้นของ 2 คู่รักแห่งวง Blackpink นะครับมาฝากกันแล้ว ซึ่งวันนี้ที่เป็นประเด็นใน 2 คู่ ก็คือคู่ Lisoo กับคู่ Jenlisa ของเรานั่นเองนะครับ เพราะว่าตอนนี้แชยองเขาก็ดีกันแล้วใช่ไหมก็เอามาดู 2 คู่นี้กันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยใครจะแซ่บกว่ากันในที่แอดบอกนี่นะจ๊ะแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปที่ข่าวนะครับแอดก็จะมีอะไรมาแจ้งๆให้ขำๆอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งจะต้องขอบคุณ Twitter ในส่วนของจีซูดรามยอนนะครับที่เขาเนี่ยเอาภาพแล้วเอาวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้กันนั่นเองนะครับซึ่งเขาก็บอกว่ามีคนเห็นพี่จีซูกับน้องลิซ่าช้อปปิ้งด้วยกันที่ศูนย์การค้ายอร์กเดลโทรอนโตประเทศแคนาดานะครับซึ่งเขาบอกว่าพรุ่งนี้กับวันมะรืนเนี่ยเวลา 7 โมงไทยสาวๆมีคอนเสิร์ตที่ฮอลมิงตันค่ะอะไรแบบนี้เขาก็บอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือ 6 โมงนะครับเขาก็มีอีกคนหนึ่งมาแจ้งข้างล่างแล้วก็ตัวของน้องรำยอนจีซูรำยอนคนนี้เขาก็มาแก้ว่าขอโทษนะจริงๆมันคือ 6 โมงเด้ออะไรแบบนี้นะครับก็แก้กันไปนะจ๊ะอ่ะทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือเป็นประเด็นเดียวกันแต่ว่ามันมีคอมเมนต์ชาวเน็ตเนี่ยพูดถึงความฟินความจิ้นระหว่างคู่รักคู่นี้นั่นเองนะครับว่า Lisoo เนี่ยอะไรยังไงกันแน่นะของลาลิสอัปเดตกันอีกแล้วนะจ๊ะต้องขอบคุณเจ้าขาประจำของแอดจริงๆเด้อเขาก็เอารูปที่เนี่ยแหละพี่ซูกับน้องลิซ่านะครับไปเที่ยวด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะก็มีคนคอมเมนต์ยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยจ้าเขาจะขิงข่าตะไคร้กันยังไงบ้างเนาะคอมเมนต์แรกนะครับเขาก็บอกว่า
Lisoo เป็นคู่ ship ของ Black Pink ที่แท้จริง เราไม่สามารถพูดได้ว่าพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกัน หรือเป็นเพื่อนร่วมวงกันเท่านั้น แต่เราสามารถพูดได้ว่า พวกเขาเป็นแฟน เพื่อนที่ดี และครอบครัว <laughs> พูดไปก็เขินชิบหาย
อะไรแบบนี้ <laughs> ซึ่งต้องบอกเลยว่าคนแรกนี่แหมนะเขาให้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วใช่ไหมคู่นี้นะครับเป็นทุกอย่างให้กับว่าใครที่เป็นคนแบบขึ้นเรือ Lisoo อย่างเงี้ยก็ต้องฟินไปกับคู่นี้นะครับไปเดทกันอีกแล้ววันนี้เพิ่งดีกับแชยองเมื่อวานวันนี้เสือลิสของเรานะครับก็ควงสาวคนใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ <laughs> ก็ไม่ใหม่หรอกเป็นแม่นั่นเองนะคุณแม่ซูนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาก็บอกว่า
พวกเธอบินไปทัวร์ต่อไปได้อย่างไร โดยไม่มีใครเห็นที่สนามบินน่ะ
นั่นสิก็อย่าลืมไปว่าสาวๆเขาวาร์ปไปวาร์ปมาได้เขาใช้ประตูไปไหนก็ได้ของพี่โดราเอมอนของเรานั่นเองนะครับเปิดประตูปุ๊บก็ไปถึงเลยไม่ต้องบิน <laughs> ไม่มีใครสามารถถ่ายรูปเลยเห็นทันมากยิ่งกว่านินจานะทำไมหายตัวได้เร็วและไวขนาดนี้นะเพื่อนๆนะบอกแอดได้นะใครมีเคล็ดลับหรือใครรู้ความลับของสี่สาว Blackpink นะครับว่าเขาบินไปมานู่นนี่นั่นได้แบบรวดเร็วขนาดนี้ได้ยังไงนะครับบอกแอดได้นะใครมีความลับนั้นนอกจากประตูโดราเอมอนแล้วมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมที่เร็วกว่านี้ <laughs> อ่ะต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายของคู่ Lisoo กันแล้วนะครับก่อนที่จะไปคู่ต่อไปเขาก็บอกว่า
Lisoo เดทกันตอนนี้เป็นนิสัย ฉันรักทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันทุกที่ที่ไป <laughs> ฉันตายสงบศพสีชมพู
อะไรแบบนี้อีกแล้ว <laughs> นะก็ต้องบอกว่าไปที่ไหนก็ฟินกันทั้งคู่เพราะว่าแอดก็เห็นมานานแล้วว่าคู่นี้เขาไปนู่นไปนี่เนาะบางทีอยู่ที่เกาหลีก็ไปถ่ายรูปต้นไม้สวยๆดอกไม้สวยๆไปเที่ยวด้วยกันบ่อยๆอะไรแบบนี้ อ่ะคราวนี้นะครับไปข่าวต่อมานะครับเราต้องมาให้คู่นี้นะครับมาเป็นคู่ชิงนะครับเพื่อนๆมันเป็นข่าวอะไรที่แบบน่ายินดีอีกข่าวเช่นกันนะครับซึ่งต้องขอบคุณในส่วนของ Twitter โพลิซ่ากันด้วยนะจ๊ะเขาบอกว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปแล้วทีนี้เนี่ยแฟนคลับคนนี้เขาสักอะไรบางอย่างน้องลิซ่าก็เลยทำการเหมือนล้อเล่นล้อเลียนคนที่แบบใส่เสื้อแจ็คเก็ตลิลิทีมอะไรแบบนี้ฉันไม่สามารถถ่ายรูปเดี่ยวของน้องลิซ่าได้เพราะว่าเจนนี่กับลิซ่าเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันตลอดเขาจับมือกันตลอดคือในภาพอาจจะไม่เห็นว่าจับมือไงแต่ก็คอมเมนต์เขาก็มีบอกประมาณนั้นนะจ๊ะซึ่งก็แต่ฉันไม่ได้บ่นนะฉันถ่ายรูปเดี่ยวไม่ได้แค่นั้นเองอะไรแบบนี้เพราะเขาอยู่ด้วยกันตัวติดกัน อะไรแบบนี้อ่ะทีนี้มาดูคอมเมนต์กันบ้างว่าชาวเน็ตเนี่ยเขาจะขำอะไรกันในโพสต์นี้กันบ้างเพราะเป็นคอมเมนต์ที่น่ารักเหมือนกันนะเพื่อนๆมาคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับเขาก็บอกว่า
ฮ่าฮ่าคุณถ่ายเดี่ยวไม่ได้ เพราะคืนนั้นเขาฮิปไปด้วยกัน แฟน Jenlisa พยายามมากจริงๆ เจนนี่กับจีซูจับมือกันตลอดเวลา รวมถึงเวลาที่รูปนี้ถูกถ่ายด้วย คุณไม่มีปัญหาในการตัดจีซูออก เพราะว่าพวกเขาจับมือกัน
อะไรแบบนี้ <laughs> เขาก็บอกเป็นการบอกว่าเนี่ยแหละเขาจับมือกันนะเหมือนจริงๆแล้วในรูปอาจจะมีน้องจีซูอีกคนด้วยนะแต่ทีนี้ในเฟรมเนี่ยเขาอาจจะตัดแค่ เจนนี่กับลิซ่ามาอะไรแบบนี้เขาก็เลยขำๆขันๆกันไปนะจ๊ะแต่ถ้าให้แอดเดาจริงๆนะครับมันน่าจะเป็นแบบว่าเขาพิมพ์ผิดหรือเปล่าเขาพิมพ์แบบจีซูกับเจนนี่จริงๆแล้วมันเป็นลิซ่ากับเจนนี่หรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่านะครับ คอมเมนต์ต่อมามาดูซิเขาแซวอะไรกันเขาก็บอกว่า
เราขอดูรอยสักของคุณได้ไหม
เฮ้ยแอดก็อยากเห็นนะเพราะว่าเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยปฏิกิริยาที่อยู่ในรูปที่เราเห็นตอนนี้ที่น้องลิซ่าว้าวว้าวอะไรเงี้ยก็เพราะว่าน้องลิซ่าเขาเห็นรอยสักของแฟนคลับคนนี้นะครับซึ่งแอดก็ลองเข้าไปดูไปค้นหา refresh หน้าเว็บอยู่หลายรอบเหมือนกันนะก็ไม่เห็นเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาทำการมาแชร์ในส่วนของรูปสักของเขาให้ดูนะเหมือนห่วงอะเหมือนห่วงอยากให้น้องลิซ่าเห็นคนเดียวน่าอิจฉาไปอีกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะจ๊ะอ่ะจบ2คู่นี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็ต้องไปตัดสินใจกันเองนะว่าคู่ไหนกันแน่ที่แซ่บสำหรับเพื่อนๆนะแต่ส่วนตัวแอด ship น้องลิซ่ากับตัวเอง <laughs> มโนไปอีกนะแต่ก็เป็นความฟินของเรานะเป็นเมนลิซ่าเราก็ฟินกับน้องลิซ่าไปนะจ๊ะแล้วก็น้องลิซ่ารักใครเราก็รักด้วยเช่นกันจ้ะมาอันต่อมาเป็นวิดีโอที่แอดเอามาแถมท้ายคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้ดูชื่นใจเป็นน้องผู้ชายคนนึงที่เขาตะโกนชื่อน้องลิซ่านะครับเอาไปฟังกัน เห็นไหมแล้วน้องอะน่ารักมากแต่แอดต้องเบลอหน้าเขานิดนึงนะเพราะวิดีโอนี้เนี่ยภาพค่อนข้างจะชัดเกินไปนะครับแอดก็ต้องเบลอหน้าน้องนิดนึงแต่น้องอะโอ้โหมีความตะโกนเรียกน้องลิซ่าแบบว่า และโพสต์นี้นะครับต้องขอบคุณ Twitter onstop 1517ด้วยนะเขาก็บอกว่าเรามีทายาทและไม่ต้องห่วง ผู้สืบทอดตัวน้อยน่ารักมาก LISA ร้องเรียก Lalisa ว่าทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่มันนี่แฟนคลับน้อง LISA ทั้งนั้น ก็ใช่นะ เพราะว่าแฟนคลับน้อง LISA อย่างที่แอดพูดมาหลายคลิปเมื่อวานก็พูดไปทีเมื่อวานซืนก็พูดไปทีนะครับแล้วเอาวิดีโอมาเป็นตัวอย่างให้ดูด้วยว่าน้อง LISA เนี่ยมีแฟนคลับทุกเพศทุกวัยทุกอายุจริง ๆ เลย ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วปิดท้ายด้วยคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปน่ารักของวงP1 Harmony นะครับ ซึ่งเป็น member ที่ชื่อว่า Keeho กับ Intak นะครับ ที่เขามาเต้นเพลง Lisa Money ใน V Live ของเขา ซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมาฝากกันสั้นๆ แล้วกันเนอะให้ดูทั้งเพลงไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ <laughs> ถ้าอยากไปดูเต็มๆนะครับ ก็ต้องตามไปดูที่ Twitter ที่ชื่อว่า Lisa and Celebrities กันเองนะจ๊ะ ก็สำหรับวันนี้แอดมาฝากกันประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ยิ้มแก้มแตกไปกับแอดกันอีกแล้วนะครับ ยังไงมาเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆกันไว้ด้วยนะ บ๊ายบายเด้อวู้